นิทรรศการครั้งนี้ผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานในอาชีพตัวเองในการเป็นศิลปินอิสระ โดยการเล่าเรื่องราวผ่าน งานโบราณ โดยเอาเรื่องราวเนี่ยมา appropriation หรือศิลปะการหยิบยืมครับ สนใจศิลปะ appropriation art มาตั้งแต่สมัยปีสามครับ เพราะว่าผมอะชอบดูงานศิลปะของศิลปินรุ่นใหญ่ๆ แล้วทีนี้เห็นว่าในงานแต่ละชิ้นน่ะมันมีเรื่องเล่าไม่เหมือนกัน ผมก็เลยเอาเรื่องเล่าแต่ละชิ้นเนี่ยมาซ้อนทับกับการทำงานในอาชีพของผมครับ หนึ่งผมเล่าเรื่องราวความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ใส่เนื้อหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความเป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเปลี่ยนจากการที่ศิลปินที่มีหัวเป็นกล้วยเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการใช้หมวกแทนครับ หมวกสีเหลืองลายกล้วยเนี่ยพัฒนามาจาก หัวกล้วยที่เป็นงานเซตก่อนๆ แล้วผมเปลี่ยนมาเป็นหมวกที่ศิลปินชอบใส่กัน แล้วผมให้ลายมันเป็นลายของกล้วยเพื่อสื่อความหมายเดิมว่า ศิลปินเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวเหมือนกับผิวกล้วยที่มันบอบช้ำง่ายครับ ก็งานชุดนี้ที่ดูมีความสนุกสนานมากขึ้นได้แรงบันดาลใจมาจาก ที่ผมอ่ะเปลี่ยนมาเล่าเรื่องราวของตัวเองมากขึ้น ก็เลยสอดแทรกเรื่องราววิถีชีวิตของตัวเองมากขึ้น และเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนซีเรียสอะไรเป็นคนเฮฮาเฮฮาตลกขำๆเลยเลือกใช้งานที่ มีความสนุกสนานทางเรื่องราว แล้วก็เลือกใช้สีที่มันสดใสมากขึ้นครับ อาชีพเนี่ยหลายๆคนอ่ะยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วทีนี้ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทน มันไม่ค่อยดีสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยๆ ทุนที่จะไปซื้อของทำงานศิลปะดีๆ แล้ว อีกอย่างถ้าเกิด ใครที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วไปซื้อของในราคาสูงๆเนี่ยก็อาจจะซื้อไม่ไหว จนทำให้ได้ของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ แล้วพอมาใช้แล้วมันไม่ดี ก็อาจจะหมดกำลังใจในการทำศิลปะเลยก็ได้ครับ คือในตำนานเนี่ยจะมีราชินีองค์หนึ่งที่โอ้อวดว่าลูกสาวตัวเองสวยมาก จนเป็นเหตุทำให้เทพเจ้าโกรธ แล้วส่งปีศาจลงมาทำลายความสงบสุข จนในที่สุดชาวบ้านต้อง ยุติเหตุการณ์รายนี้โดยการคิดว่าต้องส่งนางแอนโดรเมดาที่เป็นลูกสาวของราชินีคนนี้เนี่ยไปบูชากับปีศาจตัวนั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษ และทีนี้ผมเลยคิดว่าถ้าเป็นศิลปินล่ะ นางแอนโดรเมดาจะเป็นยังไง ผมเลยตีความว่านางแอนโดรเมดาเนี่ยกำลังเป็นศิลปินที่ กำลังยากจนเลย ไม่มีตังค์ซื้อของทำงานศิลปะ ต้องกินมาม่าทุกๆวันเพื่อรอวันที่ตังค์จะหมดไป ก็ดันมีเพอร์ซิอุสโผล่เข้ามาช่วยได้ทันเวลาโดยการถือใบโบชัวแหวก พวกหลอดสีที่กำลังถูกรีดจนเกลี้ยงเบิกทางมาช่วยนางแอนโดรเมดาได้ทันเวลาพอดี อัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เพอร์ซิอุสกำลังมาช่วยนางแอนโดรเมดาให้รอดพ้นจากการที่ถูกตรึงไว้กับหลอดสีที่แบบ ถูกรีดจนเกลี้ยงแล้วกำลังอยู่ในสภาวะที่แบบทำงานไม่ได้เลยแล้วเพอร์ซิอุสโผล่มาเอาโบชัวมาให้แล้วบอกว่า เนี่ย จังหวะนี้แหละเอาโบชัวไปซื้อของที่กำลังลดราคาสิจะได้รอดพ้นจากเหตุการณ์แบบนี้ ภาพนี้มีชื่อว่าเรื่องเล่าแห่งสันติภาพอีกครั้งนะครับโดยการที่ในตำนานเดิมเนี่ยภาพวาดนี้สื่อว่าทุกคนมีสันติภาพมีอิสระเสรีปราศจากความกังวลใดๆทั้งสิ้น การที่จะเป็นศิลปินที่อย่างอิสระเสรีได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงโดยผมก็จินตนาการว่า ศิลปินนั้นน่ะมีชีวิตอยู่ด้วยการที่ไม่ต้องกังวลกับอะไรเลยไม่ต้องกังวลกับการซื้อของ หรืออุปกรณ์ศิลปะในราคาที่แบบแพงๆจนเอื้อมไม่ถึง และในการเป็นศิลปินในบางครั้งเนี่ยผมมองว่าการที่ต้องต่อสู้กับสิ่งสิ่งหนึ่ง อย่างมากเลยก็คือการต่อสู้กับความง่วงนอนหรือความขี้เกียจความอยากจะพักผ่อนต่างๆ เพราะฉะนั้นบางทีศิลปินก็ต้องตื่นมาจิบกาแฟแล้วทำงานบ้างครับ